จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันรู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ
3 ซองบอกแม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
ค่ะ อ่าฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าเนี่ย แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอ้โหนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลย
สั่งมากล่องที่2ก็
ค่ะ
รู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบ
อ๋อคะเสียงก๊อบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
ไม่ กรอบแกรบนี่
มั่นใจไหมคะว่า ดีบูนดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
เชื่อค่ะเพราะดีบูนดีจริงเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะ
เชื่อใช่ไหม อือหือเราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเอง
ใช่ใช่เราต้องลอง
ฟังอย่างเดียวก็ไม่รู้เนาะ
ฟังอย่างเดียวไม่รู้ถ้าเรา
เป็นไงคะหลังที่จากได้ลองแล้วผิดหวังไหมคะ
ไม่ผิดใช่ก็ดีขึ้นมาบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะ
ดีมาก นี่นะคะใครที่ดูอยู่นะคะน่าจะสั่งกินตั้งนานนี่ก็คือเสียงจากผู้ใช้จริง
ใช่ ใช่บอกโอ้คิดมาตั้งนานว่าน่าแล้วก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่ามันจะได้ไม่ต้องทรมาน
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะปวดแบบลึกๆปวดแบบ
โอ้โห ปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะแล้ววันนี้นะคะปุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะวันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่า หลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
ขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พานุปชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมา24พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้68อยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปี49จะเริ่ม
อ๋อปี49เริ่มปวด
นี่ประมาณ 10กว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็มันเสียวมันมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
เดิน อ๋อค่ะ
อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการ10กว่าปีแล้วโยม13 ปีได้ประมาณ
13 ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยม
แล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูลนี้ได้ยังไงคะ
ก็ได้ดูYouTube ของอาตมาก็ลองเปิดดูเรื่องกับพอดีเจอมา 10 กว่าวันที่แล้วนะ
ค่ะ ของ แล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับปุ๊กล่ะคะ
จังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ย 60 กว่าแล้วเกือบ70มั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดู
พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่า
ใช่
อ๋อมีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะเห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ใช่ใช่ ก็ดีนะประมาณฉันไป2กล่องก็10กว่าแล้ว10กว่า10 กว่าซองแล้ว
ค่ะ 10กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดี
ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
เริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตรงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม <laughs> อันนี้ก็จริงๆ ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยม
ค่ะ
คุ้มราคาที่อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะก็บุ๊กนะคะได้มาถึงลูกค้าแล้วนะคะลูกค้านะคะก็เคย มีอาการปวดเข่านะคะแล้วก็มีอุบัติเหตุนะคะถูกรถชนนะคะหลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุแล้วก็มีอาการเจ็บปวดนะคะมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้เลือกผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะเพื่อฟื้นฟูอาการปวดแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆตั้งแต่กล่องแรกนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
วีรศักดิ์ศรีคาม
วีรศักดิ์ศรีครามนะคะอายุเท่าไหร่คะ
ครับผม 59
59เนาะปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นรปภ.อยู่
อยู่ที่ไหนเอ่ย
หมู่บ้านโมดิวิลล่าครับ
อ๋อหมู่บ้านโมดิวิลล่าเอแบกบางนานะคะค่ะแล้วก่อนทานนะคะพี่วีรศักดิ์อะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ครับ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  ปวดแต่เข่า
ปวดเข่าใช่ไหมคะค่ะปวดทั้งสองข้างไหมคะหรือว่าแค่ข้างเดียว
ครับครับครับ ข้างเดียวครับ
ข้างเดียวด้านซ้ายนะคะปวดยังไงคะเห็นบอกว่าเคยได้แบบรับอุบัติเหตุรถชนใช่ไหม
ครับครับ ครับครับ
ค่ะเมื่อปีไหนคะ
เมื่อปี61อ่ะ
61เนาะแล้วหลังจากที่เราได้รับอุบัติเหตุค่ะเรารู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมันทรมานมันปวดใช่ไหมคะ
ปวดปวดปวด
ปวดมาตลอดระยะเวลากี่ปีคะ
ก็2 ปีอ่ะ
2 ปี
ครับ
อยากให้เล่าตอนเกิดอุบัติเหตุนิดนึงค่ะว่าตอนเกิดอุบัติเหตุอะเกิดยังไงคะตอนที่
ตอนเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างเงี้ยขี่มอไซค์ซ้อนกันมา3 คันใช่ไหม
ค่ะ
ก็รถจะเลี้ยว
ค่ะ
ทีนี้มอไซค์มาก็ปึ้งเลย
อ๋อค่ะ
ปึ้งมาเสร็จก็ลอยเลยผมลอยเลยผมอยู่ตรงกลางไงลอยปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไอ้หัวเข่านะมันกระแทกกับปูนอย่างเงี้ย
อ๋อหัวเข่ากระแทกกับปูนค่ะแต่ไม่หักใช่ไหม
แต่ ครับ แต่ไม่แตกไม่หักนะ
อ๋อค่ะแต่มีอาการตั้งแต่วันนั้นมาคือเจ็บมาตลอด
เอาเอ็กซเรย์ ถูกถูกถูก
เจ็บมาตลอดแล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรก็ทนเจ็บอยู่อย่างนั้นค่ะ
ครับครับ ก็ไปบีบไปนวดแค่3 ครั้งนะผมบอกว่า
อ๋อไปบีบไปนวดนะคะแล้วบีบนวดเป็นไงบ้างคะผลลัพธ์
ครับไม่ มันไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นนะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่2ซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับครับครับ ครับครับ ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ โอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ครับครับครับ อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะทำไถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูนล่ะคะ
ครับ เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับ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  ครับ ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่
อืประมาณซองที่สองอ่ะ
ซองที่2เท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่2ก็ดีขึ้นแล้วนะคะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก10คะแนนนะคะพี่วิทยาศักดิ์ให้ดีบูนเท่าไหร่ดีคะ
ครับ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  ครับครับ ให้100คะแนนเลย
โอ้โหมี10ให้100นะคะค่ะถ้าถามความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะอยากให้พี่วิทยาศักดิ์ช่วยเล่านิดนึงอะค่ะประทับใจยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็กินซองแรกก็มันก็ดีขึ้นอ่ะซองที่สองก็เดินได้สะดวก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
หลังจากที่ตอนแรกเจ็บมากเดินไม่คล่องเดินขัดใช่ไหมคะหลังจากที่กินซองแรกรู้สึกดีซองที่2คือกลับมาเดินได้สะดวกเลย
ครับครับ ครับ ครับครับเดินสะดวกเลย
อ๋อค่ะแล้วรู้สึกว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับสินค้าตัวนี้ค่ะ
แบบอยากให้บอกต่อนะ
ค่ะ
บอกต่อเพื่อนเพื่อนที่มีอายุตั้งแต่50อะ
ค่ะ
ขึ้นไปบอกว่าให้กินดีบูนปวดเข่าปวดอะไรปวดเอวอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ให้กินดีบูนครับ
ค่ะพี่วิทยาศักดิ์มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะว่าสินค้าตัวนี้จะช่วยลดอาการปวดได้เป็นอย่างดี
ครับ ครับครับ ถูกต้องครับ
วันนี้นะคะเดี๋ยวพี่วิทยาศักดิ์นะคะก็จะมา confirm ว่าเป็นการทานจริงๆเนาะเขาจะได้มั่นใจว่าเฮ้ยเรามาพูดเฉยๆหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวปกติพี่วิทยาศักดิ์ทานยังไงอยู่คะชงให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะแกะอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ครับครับ ครับ
ข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซอง
ข้างในมี5ซองนะคะนี่นะคะพี่วิทยาศักดิ์แกะออกมาแล้วนะคะข้างในที่ถูกต้องนะคะถ้าเป็นกล่องที่ออกจากบุ๊กไปเนี่ยจะต้องมีเอากระดาษที่ซีลใสๆแบบนี้นะคะ
ถูกครับถูก
แน่นหนาและไม่มีการถูกแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ตัวนี้สารสกัดเข้มข้นนะคะอย่างที่พี่วีรศักดิ์บอกว่าดีขึ้นตั้งแต่ซองแรกได้ถึงว่าวันแรกที่กินดีขึ้นเลยแล้วก็กลับมาเดินได้เดินคล่องอยู่ที่กล่องที่2ซองที่2เท่านั้นนะคะ
ครับ ครับครับ
แกะออกมาแล้วนะคะ ข้างในมี5ซองเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วปกติพี่วีรศักดิ์ชงดื่มแบบไหนอยู่คะ
ชง กิน
วันละ
วันละซอง
1ซองนี่นะคะด้านในก็มี5ซองจริงๆนะคะนี่นะคะรวมกับของพี่วิรศักดิ์เป็น5ซองค่ะเดี๋ยวให้พี่วิรศักดิ์ชงให้ดูเลยนะคะปกติทานน้ำประมาณไหนอยู่คะพี่
ครับครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวให้พี่วิรศักดิ์เทเลยค่ะชงเลยค่ะ ค่ะก็ใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะ
ครับ ครึ่งแก้ว ใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็แกะนะคะฉีกซองออกมานะคะ ฉีกแล้วก็คนนะคะเดี๋ยวนะคะ โอเคนะคะผงเป็นสีอะไรคะ
เหลืองจาง
ผงเป็นสีเหลืองนะคะ
ครับ
ก็นะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะ หมดแล้วนะคะ แล้วก็คนเลยนะคะ นี่นะคะการทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะก็เพี ยงแค่ฉีก ชงดื่มกับน้ำเปล่าวันละ1ครั้งหลังอาหารเช้ากับน้ำเปล่าครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะคนๆแล้วดื่มนะคะทานง่ายนะคะ พี่วิทยาศักดิ์ทานให้ดูแล้วนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าลูกค้าของเรานะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวเรามาถามนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะที่หลายคนว่ากินง่ายกินง่ายจริงหรือเปล่าคะ ทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายครับ
ขมไหมเอ่ย
ไม่ขม
คาวไหมคะไม่คาวนะคะนี่นะคะการันตีให้เลยว่าทานง่ายเห็นผลไวสารสกัดเข้มข้นดีขึ้นตั้งแต่2ซองแรกนะคะวันนี้ใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะหมอนรองกระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขานะคะปวดเอวนิ้วล็อกนะมั่นใจได้เลยค่ะนี่ค่ะเสียงอีกเสียงยืนยันว่าดีจริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่คาว
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
มาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ 5,000 6,000 8,000 อะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูล คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
ครับ
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับ ไม่ได้มีการว่าจ้างมานะครับก็ทีมนี้ก็มาจากกรุงเทพกันนะครับแล้วก็มาถึงที่สระบุรีเนี่ยก็ถือว่า คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะวุกอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะวันนี้นะคะก็มีโอกาสนะคะมาลงพื้นที่จริงนะคะก็ลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะและอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะวันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
72ฮะ
72เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อเป็นนักการเมืองนะคะวันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะอยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย ครับคือผมปวดประมาณ2 เดือน ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่ เอ๊ะมันก็ไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
ไปนวดมาบ้าง
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทาง YouTube เนี่ยครับ
YouTube ก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนลูกค้าพวกที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5ชุดหนึ่ง
ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100% นะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของ
คล้ายๆมันเส้นเอ็น เสื่อมแบบเส้นเอ็นอักเสบเดินแล้วมันดังกุบกับ
ค่ะ
แบบ
เดินได้ยัง
เดินมันข้ามัน แล้วมันเดินแบบเดินไม่ถนัดนะ
ค่ะเดินไม่ถนัดมีอาการปวดเนาะเวลาเดินแล้วก็เดินมีเสียงก๊อบแก๊บ
ครับเดินแล้วปวด ก็แป๊บด้วย
ก๊อบแก๊บนะคะแล้วก็เป็นมากี่ปีคะ
โอ้ประมาณสัก6-7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีมาแล้วนะคะเคย
ที่เป็นจริงๆนี่2 ปี
2 ปีที่เป็นหนักมากๆค่ะแล้วเคยไปหาคุณหมอมาเลยคะ
หนักที่สุดแล้ว2 ปี แต่ตั้ง เคยไปฉีดไอ้เข้มที่มันโป่งอะ
ค่ะ
ฉีดเข้าเส้นตรงนั้นไม่ให้อะ
ไม่หายเนาะ
โอไปบ่อยเลยฉีดเป็นปีเลย
อ๋อฉีดเป็นปีนะคะฉีดมาแล้วก็ไม่หายเนาะแล้วก็หลังทานล่ะคะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ไม่หาย ตั้งทานแล้วที่ข้ามบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบหนักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่ามีอาการปวดเข่าที่หนักมากๆแต่ว่าเพียงทานไปแค่2กล่องเนาะ2 กล่องแล้วก็อาการหายปวดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ หายแบบ มันก็หายดีกว่าเก่าอะ
ค่ะแล้วถ้าเทียบความคุ้มค่ากับราคาค่ะคุณพี่บุตรมองว่ามันคุ้มค่าไหมคะกับการลงทุนครั้งนี้ค่ะ
มันดูทีแรกเหมือนคิดว่าแพงนะ
ค่ะ
ถ้าลองได้ลองเอามาซื้อเอามากินเอามาทานดูนะ
ค่ะ
ผมว่าคุ้มค่านะ
อือหือ
14 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา